อีกหนึ่งบูธครับที่ไม่พลาดเลยนี่คือ Honda Prelude Concept กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Honda ครับเราก็จะได้มีรถสปอร์ตจากทาง Honda มาสักทีหนึ่งนะครับอย่างที่เห็นนะครับนี่มันน่าจะเป็นตัวจริงได้แล้วล่ะเนื่องจากว่าในตัวชุดไฟหน้านะครับแล้วก็ตัวกันชนตัวอะไรแล้วก็ล้อต่างๆเนี่ยดูแล้วมันมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันดูมันไม่ใช่แค่รถ mock up นะครับแต่ว่ากระจกเรายังมองไม่เห็นนะครับว่าเป็นยังไงและอันนี้นะครับเราจะดูจากล้อสวยมากนะครับอย่างที่เห็นนะครับ นี่เราไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะครับน่าจะดูคลิปรีวิวของพี่ๆเพื่อนๆหลายคนที่มากับทาง Honda เขาน่าจะรีวิวไปบ้างแล้วนะครับอันนี้เราเอามารวมบูธของ Honda แล้วกันว่านี่คืออีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจมากๆใครที่เป็นสาวกนะฮะของ Honda คราวนี้มาอีกหนึ่งรุ่นครับที่เป็นในตัวของรถนี่ นะครับต้องบอกว่า คันนี้ถือว่าเป็นรถ SUV ที่น่าสนใจนะครับนี่ อย่างที่เห็นนะฮะนี่ครับ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าที่คิดนะครับแล้วก็ดูในชุดของกระจังหน้านะครับในชุดของไฟนะครับก็แอบเห็นว่าเป็นแบบLED Multi Reflector เหมือนเดิมไฟ Fog Lamp มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ล้อและยางนะครับก็มากับขนาดใหญ่นะครับดูแล้วเท่าไหร่22อ่ะ21 นิ้วนะครับ275 45นะครับการออกแบบการตกแต่งด้านข้างนะครับก็ใครที่เป็นพวกแบบใน CRV เนี่ยก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับที่จะเป็นแบบ สีขาวดำแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็พอมันเป็นรถ SUV รถลุยครับมันก็ต้องมากับจักรยานหนูเป็นแบบว่ามอไซค์แบบจักรยานไฟฟ้านะครับเรามาดูด้านข้างด้านหลังครับ นี่นะครับ นี่ฮะ นี่ครับชื่อรุ่นเขานะครับแล้วก็เห็นว่ามันเป็นในเรื่องของ E All Wheel Drive ก็จะมาเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหม ใช่ไหม นะครับแล้วดูการออกแบบ นะครับ ด้านล่างนะฮะนี่ สวยนะครับ หลังคาเป็น ราคาเป็น Panoramic Glass Roof ด้วยนะครับพวงซ้ายนะครับดิสเบรก4ล้อ ฮะ อันนี้ก็เป็น wrap up เบาๆนะครับภายในนะครับอย่างที่เห็นอยู่นะฮะ นี่ มีกล้องรอบคันชาร์จแบตอยู่ทางด้านซ้าย นะครับมาดูว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้างไหม นะครับรายละเอียดมีอะไรบ้างไหม เป็น prototype นะครับแต่ว่า ดูรายละเอียดแล้วน่าจะเป็นจริงมากที่สุดครับเอาเรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ ภายในก็การตกแต่งเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับหน้าจอนะครับ3หน้าจอมี Heads Up Display นะครับด้านบนนะครับก็จะมีหลังคานะครับเป็น Panoramic Glass Roof นะครับตัวเบาะหนัง Two Tone นะครับเป็นคอนโซลกลางก็เป็น Double Layer นะครับอันนี้ไม่เท่าไหร่นะทุกคนคงน่าจะพอเดาได้แต่เราจะเห็นการเปิดฝากระโปรงครับเป็นแบบ 2x ครับเปิด2ทีเหมือน BM เลยแล้วก็เบาะนะครับดูจากทรงแล้วก็น่าจะ8ทิศทางครับมีปรับ lumbar ได้ ด้านข้างประตูครับก็จะมีในเรื่องของกระจกไฟฟ้า Memory Seat นะครับมาให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลังอีกทีหนึ่งครับเบาะด้านหลังพอเปิดออกมานะครับจะเห็นแอร์หลังมาให้นะครับแล้วก็หลังคากระจกมันก็เห็นชัดเจนแบบนี้นั่นเองนะครับตัวเบาะหลังนะครับ นี่ภายในครับคันนี้ถือว่าโอเคมาบ้านเราหรือเปล่าไม่รู้ฮะลุ้นเอาละกันนะครับนี่ด้านข้างเราจะเห็นนะครับว่าท้ายลาดในแนวคูปนะครับก็ ดูสวยนะครับโป่งล้อแต่มองไปมองมาเฮ้ย ไม่86ปะวะนะครับแต่ว่าความเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าของ Prelude ก็น่าจะเป็นอยู่อย่างนั้นคาลิเปอร์ที่เห็นอยู่เป็น Brembo สีฟ้าเลยนะครับเอาละไล่ไปอีกนิดนึงไปดูด้านหลังกันครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็นแบบลายคาร์บอนอันนี้สวยมากนะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับมาเป็นแบบยาวๆแบบนี้เลยแล้วก็โลโก้ Prelude เหมือนเดิมนะครับแล้วก็แผง diffuser ด้านล่างเป็นลายคาร์บอนนะฮะนี่อารมณ์ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Honda Prelude จุดหนึ่งที่น่าสังเกตครับนั่นคือในเรื่องของตรงกันชนด้านล่างครับจะมีไฟสีฟ้าครับเรืองแสงออกมานะเป็นไฟ LED สีฟ้า มันก็อาจจะมาเป็นในลักษณะของรถไฟฟ้าหรือเปล่าแต่สังเกตข้างบนหลังคานะครับหลังคาเป็นแบบคาร์บอนครับเป็นลายคาร์บอนแล้วก็มีเว้ามันก็เลยถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมมันคล้ายกับในตัวของ พวกGR นะครับในตระกูลแบบหรือ BRC นั่นเองและมาเจออีกหนึ่งคันครับคันนี้ก็จะเป็นรถแบบแนวคอนเซปต์นะครับเป็นการโดยสารเราจะเห็นว่ามันจะมีการออกแบบมีกล้องรอบคันนะครับเป็นอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะมีล้อนะครับมีล้อประตูนะครับเปิดแบบ เปิดปิดแบบ เหมือนตู้เย็นนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าตาครับ นี่เดี๋ยวเราดูหน้าตากันสักหน่อยนี่ครับ Cruise เนี่ยนะครับ Honda นะอย่างที่เห็นนะครับเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติก็จะมีกล้องนะครับมาให้ทั้งรอบคันนะครับคือนั่งอย่างเดียวไม่ต้องขับรถขับเองนะฮะนี่ก็เป็นนวัตกรรมที่ทาง Honda เขาทำขึ้นมานะฮะนี่อย่างที่เห็นนะครับเราจะดูนะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะครับการนั่งแยกซ้ายขวาแบบนี้ทางขึ้นไปประตูเป็นไฟฟ้านะครับเลื่อนสไลด์เห็นไหมครับไม่ว่าเราจะดูด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันหมดอะมันจะหน้าตาคล้ายกันแต่สังเกตเห็นไหมครับ มีเสา shark fin นะครับที่เป็นเสาอากาศวิทยุโอ้โห5เสาอะมี5อันอะมี5ครีบอะเยอะแยะไปหมดเลยเข้ามาดูภายในกันนะครับต้องบอกว่าภายในหรูหราอลังการอย่างยิ่งนะครับขออนุญาตมาเป็นผู้นั่งครับเราก็ขออนุญาตนั่งเราจะเห็นนะครับว่าตัวเบาะมีความกว้างขวางนะครับเราสามารถที่จะนั่งได้เป็นแบบ6ที่นั่งพร้อมกับมี belt นะครับด้านหลังอย่างเงี้ยมาให้คาดนะครับเห็นไหมครับเราจะเห็นเลยว่าตัวรถมันอัตโนมัติยังไงนั่งนะครับมี safe belt แล้วก็ประตูสามารถเปิดได้ทั้งซ้ายและขวาที่สำคัญครับเราจะเห็นว่ามีที่วางแก้วน้ำนะครับมีมาให้ราวจับต่างๆมีมาให้การเปิดปิดประตูนะครับเราจะเห็นว่ามีเครื่องหมายและด้านบนครับก็จะมีในเรื่องของจอมาให้นะครับแบบนี้เลยนะครับทั้งสองด้านเราจะนั่งนะครับเหมือนกันนะครับตำแหน่งจะเหมือนกันเพียงแค่ว่ากลับหน้ากลับหลังแล้วก็ยังมีในเรื่องของการมีจุดชาร์จนะครับแบบนี้เองนะครับต้องบอกว่าเลิศหรูอลังการจริงๆครับก็นะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันครับนี่ครับก็จะเห็นนะครับนี่คือรถไฟฟ้าแต่การชาร์จของเขาครับเขาก็ใช้ตัวนี้ครับ Power Electronic อันนี้ที่เราเห็นเหมือนในตอนที่เราไปในเรื่องของไฮโดรเจนนะครับก็จะมาสามารถที่จะนี่ครับชาร์จไฟเข้าหรือใช้ไฟอ๋อจริงๆไม่ใช่อันนี้คือใช้ไฟจากตัวรถไฟฟ้าครับใส่หม้อแปลงอันนั้นนะครับเพื่อที่จะใช้กับไฟบ้านนะครับอันนี้คือเป็นรถแวนไฟฟ้านั่นเองอย่างที่เห็นนะครับ ภายในการปรับที่นั่งของ Honda เนี่ยสุดจริงๆนะครับด้านหลังก็สามารถปรับพับนะครับเป็นแฟลตมาเห็นไหมราบเรียบกับพื้นนะครับน่าจะปรับลงอย่างเดียวละคงไม่น่าแล้วก็พับเบาะนั่งขึ้นได้นะครับแล้วก็ดูภายในครับมีความกว้างขวางสูงเหมือนกันนะครับแล้วมาเนี่ยครับน้องเล็กจิ๋วเฮ้ยคันนี้น่าสนใจครับ คันนี้เป็นอะไรที่ดูแล้วแบบเจ๋งดีนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราขออนุญาตเข้ามาดูด้านในนะครับเราจะเห็นนะครับว่ากระจกครับ แบบจริงๆอะมันเป็นแบบมีกรอบนะแต่มันเหมือนแบบ frameless แล้วก็มาครับในเรื่องของหน้าจอครับนี่ไหลชนกันแน่นอนครับคันนี้มีกล้องมาให้ด้วยนะครับมีกล้องรอบคันนะครับแต่ไม่น่าใช่ Honda Lane Watch นะและไล่มาครับด้านหลังครับเราจะเห็นว่าการออกแบบมีกล้องด้านหลังมาให้ด้วยมีตัวเซ็นเซอร์ของกล้องแล้วก็ดูไฟนะครับมาให้ดูการออกแบบด้านล่างครับ เล็กนิดเดียวนะครับทะมัดทะแมงมากๆ กระทะล้อนะฮะ แล้วก็ดูจากเป็นดรัมเบรกนะครับ นี่ช่วงข้างล่างนะครับ นิดเดียวเองนะครับ นี่ Honda CMEV นะครับ มาดูด้านหน้า ด้านหน้าเป็นระบบดิสเบรกมาให้ สวยดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำกระทะล้อเป็นสีขาวดูอะสวย แล้วก็มีการตกแต่ง fender นะครับ เป็นสีดำด้านแบบนี้นั่นเองนะ โอเคมากๆเลย และมาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น Honda Autonomous Work Vehicle ก็เอาไว้น่าจะในการขนของครับ เป็นอัตโนมัตินะครับ เราอาจจะเคยได้ดูรูป เราจะเห็นเซ็นเซอร์ของกล้องด้านบนมีไฟนะครับ เห็นไหมด้านบนจะมีไฟ นะครับ คอยเตือนนะครับว่ารถกำลังวิ่งนะครับ เป็นอัตโนมัติ Honda AWV นะครับ 01 นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปกติ นี่คือเป็นนวัตกรรมของทาง Honda นั่นเองครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ นี่เราพามาทุกคนชม ยังไม่หมด เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหลังนี่เองครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ผมก็เจอสื่อไทยหนึ่งคนนะครับ อึบอึบ I'm so sorry เอาข้างหลังแม่งเลยดีกว่า ดู เขายังไม่รู้ตัวนะครับ ว่าเราอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ย
อ้าวพี่
นี่ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเตอร์ครับ
สวัสดีครับพี่เอก มาแต่เช้าเลยนะครับ
อันนี้คือรถอะไรครับเนี่ย
อันนี้ Satena C Concept ครับพี่
Satena C Concept เหรอ
ใช่ครับ มันความพิเศษคือรถทั้งคันเนี่ยทำจากวัสดุที่เป็นรีไซเคิลทั้งหมด
อ๋อ โอเค ผมมีที่มา รวมทั้งไอ้นี่ด้วยไหมเล็กๆเนี่ย
ใช่ครับทั้งคู่เลยครับ
นี่ต้องถามเขา
อันนี้จะเป็นจักรยานไฟฟ้า
อ๋อ
แต่ทั้งคู่เนี่ยเป็นต้นแบบ
โอเค
แต่ทำจากวัสดุรีไซเคิลตัวชิ้นส่วนของรีไซเคิลจะอยู่ด้าน
ด้านใน
ตรงนี้ใช่ครับไปดูได้
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค เห็นไหมได้ข้อมูลแล้ว นี่ครับ ดูการออกแบบไฟหน้าดู สวยมากนะ ครับ
Satena C Concept
นี่ครับ แล้วก็จะเหมือนข้างบนจะมีเหมือนแผงอะไรที่เป็นสีๆนะครับ คือต้องถามน้องเตอร์ เพราะว่าน้องเตอร์จะดูข้อมูล เพราะว่ามากับทาง Honda นะครับ รายละเอียดข้อมูลน่าจะมีเยอะมากกว่า แต่สวยงามจริงๆครับ รถดูแบบ work มากๆนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นะครับ ยังไม่หมดครับ ยังมีด้านข้างนี่อีกครับ ก็พอพูดถึงเรื่องของวัสดุรีไซเคิลนะครับ นี่ครับ ก็คือด้านข้างก็คือเรื่องของตัว ประตู มันสามารถที่จะเอามาเป็นแบบสีๆแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูด้านท้ายรถ เฮ้ย ท้ายรถเก๋ไก๋ เป็นแบบแผง LED ครับ เป็น พิกเซลขึ้นมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็ถือว่านี่ฮะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ นี่ดูล้อ อ๋อ 20 พอมันอยู่ในรถเล็กนี่ มันดูใหญ่ใหญ่นะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ ก็สามารถเลือกอุปกรณ์ในการตกแต่งแบบนี้ได้ แล้วผมก็เจอสื่อไทยอีกหนึ่งคนนะครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พี่จุ๊บนะครับ มาแต่เช้าเลยนะ Honda มาแต่เช้าเลยนะ
มาแต่เช้าเพราะเมื่อวานเก็บไม่หมดครับ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวไปเก็บ
ครับผม
นะครับ นี่ครับเรามาก็จะเจอสื่อไทยกันที่นี่นะครับไปกันต่อก็น่าจะหมดในเรื่องของบูธ Honda ประมาณนี้นะครับ นอกนั้นจะเป็นเครื่องบินเจ็ตแล้วนะครับ ก็เอามาฝากพอหอมปากหอมคอนะครับ ว่าเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเรา จบคลิปนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ พิมพ์คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็มาพูดคุยกัน เพราะว่าเราก็พาทุกคนมาถึงประเทศญี่ปุ่นให้ดูนวัตกรรมนะครับ ในเรื่องของ นะครับ carbon neutral นะครับ ก็เราจะลด คาร์บอนเป็นศูนย์นะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับค่ายรถญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่รถญี่ปุ่นหรอก รถจีนก็เช่นกันครับ ก็จะมีการลดคาร์บอนนะครับ ก็ถึงมีการใช้รถไฟฟ้า แต่เราเห็นอย่างหนึ่งคือทั้ง Honda ก็มาในเรื่องของ รถไฟฟ้านะครับ ก็อนาคตบ้านเรารถไฟฟ้า EV ของ Honda น่าจะมาแน่นอน อย่าลืมนะฮะ เจอกันคลิปหน้าไปดูอะไรต่อตามมาครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ